I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นแวนในโหมด COV นะครับ แวนในตอนนี้ผมมองว่าเป็น carry ที่เก่งมากๆในการกดเลนในการเล่นต้นเกมในการ snowball นะครับผม เพราะว่ามันเป็น carry ที่มี scale damage ค่อนข้างรุนแรงในช่วงต้นเกมนะครับ เอาจริงๆเนี่ยแวนสามารถพังป้อมได้ก่อน 4 นาทีอีกนะครับผม ถ้าเกิดเกมนั้นเนี่ยเราได้ไล่ฝั่งตรงข้ามเขากลับบ้านบ่อยๆ หรือว่าฆ่าฝั่งตรงข้ามเขายับๆเนี่ย เราสามารถพังป้อมได้ก่อน 4 นาทีอีกนะครับสำหรับตัวฮีโร่แวนนะครับผม เนี่ยคือฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเดินเข้ามาเราก็กดเลนได้เลยเนี่ย skill ไปดิดูดิ ยิงที 500 ยิงที 500 นะครับ ซึ่งมันแรงมากๆนะครับผม 500 อ่ะแล้วเลือด carry ในช่วงต้นเกมก็มีประมาณแบบ 4,000 นะครับผม ยิงไม่กี่ทีเนี่ยก็จะตายแล้วนะครับ โอเค ถ้าเกิดเขาเดินมาเราก็สวนไปครับผมดูดิเห็นไหม เลือดยุบไปประมาณ 10-20 เปอร์นะครับสำหรับตัวของบีเจนนะครับ เหมือนยอนจะยิงอยู่นะครับผม เรามี skill ในการลัดนะครับผมอุ้ยเกือบลัดไม่ได้นะครับ แต่ดีที่เรายิงเติม damage ไปได้นะครับผม และนี่ก็เป็นเทคนิคหลักเลยนะในการเลี้ยง passive แวนนะครับ ถ้าเกิดเรามี passive แวนเนี่ย เราจะตี passive ติดตลอดเวลานะครับเดี๋ยวกระสุนจะเป็นสีฟ้า สีแดง สีเหลืองตลอดเวลานะครับผม แล้วก็จะวิ่งไวขึ้นด้วยนะครับ แต่พอ passive หมดก็วิ่งปกตินะครับผม วิธีการเก็บ passive ก็คือเก็บ stack ครับ เก็บ stack ให้ครบ4 stack นะครับ stack ได้มายังไงก็คือกระสุนพิเศษนี่แหละนะครับผม ได้มาทั้ง skill แล้วก็การโจมตีที่เป็นกระสุนพิเศษนะครับ ก็จะได้ stack มานะครับ เก็บ stack ครบ4 stack ก็เปิดโหมดนักล่านะครับ เขาดอกมาแล้วนะครับไม่โดนนะครับผม แต่เพื่อนเรานี่ล้มไปหมดแล้วนะครับเหลืออีกกิ๊กวิ่งรอดมาคนเดียวนะครับ ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นทารอนมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองดักตรงนี้ดูนะครับเผื่อเจออ้าว หวัดดีเพื่อน Happy birthday to you นะยอนครุง เดินเดินมาถึงก็ <laughs> โดนเซอร์ไพรส์ โอเค ตีนกไปเลยครับ ดูดิแค่แบบ เหมือนแค่มี boost อันเดียวก็เก่งแล้วนะแบบ boost ตีเร็วแค่อันเดียว ก็เก่งนะทุกคนดูดิ ยิงป้อมทีละ170 170นะครับ เถื่อนจัดอุ๊ย ไม่ใช่ละอันนี้โยนหรือเปล่า อุ๊ยยังรอดมาได้นะครับ ไปละเจอการจู้ มีบอลสถางตามมาครับผมแต่ไม่น่าจะทำอะไรเราได้นะครับ มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน <laughs> แทงก็ไม่ชอบเรานะครับมันเป็นตัวที่ ไล่คนออกเลนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ skill ทีก็โคตรอุ้ยแบต 10% เอ้ยตัวไหล ผมขอเสียบสายชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเค มาละ ตอนนี้นี่ทีมยังไม่ค่อยมาเล่นกับเราเท่าไหร่นะครับผม จริงๆ เอ้าอะไรเนี่ยเอ้าอะไรเนี่ยรถคว่ำเหรอ รถคว่ำเหมือนนายหรือว่ายังไงจงใจหรือเปล่า อ่ะ double kill ไปนะเพื่อน เอ้าสวยจับได้ต่อครับ ก็คาป้อมไปเลยครับผม ถอยออกมานิดนึงนะครับเพราะว่าป้อมยิงเราแต่ว่าตอนนี้เราใส่ต่อครับ พังป้อมเลยแล้วกันนะครับ ulti ไปเลยเพื่อ เปิดโหมดนักล่านะครับผม ถ้าเรากด ulti เนี่ยเราจะได้ stack เต็มมาทันทีเลยนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาเก็บนะครับ ก็พังป้อมบนต่อนะครับผมก็จะเรียกรวมกลุ่มนะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะมากับเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าแวนเนี่ยมันต้อง snowball นะมันไม่ใช่ carry ที่เอามาฟาร์มอ่ะ มันเอา carry ที่มันเป็น carry ที่ต้องเอามาแล้วมาไล่ฆ่าคนไล่พังป้อมนะครับ เราได้ป้อมมาแบบก่อน4 นาทีอ่ะเราก็ต้อง พังป้อมเลนต่อนะครับเพื่อแบบปิดเกมให้ได้เร็วนะครับผม ตรงนี้ผมได้ยินเสียงเขาตีมาก็เลยต้องถอยออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้เหมือนมีเลียวม้านะที่มาเล่นกับผมอะ แต่ว่า โลมไม่มาเล่นกับผมแฮะ มันก็โอเคเราเห็นกลางสอง ดีแจนยังไม่เห็นนะ นั่นไง มาเดคนเดียวก็ได้วะ คนเดียวก็ได้วะ มา1ไล่2ก็ได้วะ คือแค่เพื่อนมาเล่นกับเราเนี่ยจับ ไม่เป็นไรเอาเอง เราเอาเองไม่ได้ด้วย เองมากดสิงโตแล้วก็ได้ไปเนี่ยนะ ผมคิดว่า น่าจะได้ป้อมบนแล้วนะ เพราะว่ายอนก็ไม่ได้อยู่เฝ้าป้อมนี้ปะ โอเค ชิลครับผม ได้ป้อมรัวๆจับได้ก็ตายอะบอกแค่นี้โอเคสวยมาก ไม่น่ารอดมาเด flicker ไปเลย ขอโทษดิเลีย แต่ถ้านายมาเราก็สวนนะ ถอยก่อนไหมเพื่อน ไปละ เดี๋ยวเราไปเติมเลือดที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็รอลำด้วยนะ แล้วเดี๋ยวภารกิจต่อไปก็คือ ป้อมกลางนะครับ ถ้า fight object ชนะทัก fight ถ้าเกิดคำว่าบาจี้เล่นกับเราอ่ะ ก็ถ้าเกิดชนะ fight ก็อาจจะได้ป้อมกลางนะ แต่ถ้าเขาไม่มาบ้าจี้เล่นกับเราเราก็ น่าจะต้องพังเลนข้างแบบนี้นะเพราะว่าตรงกลางมันค่อนข้างเล่นยากนะครับผม stun ได้แล้วเพื่อน โอเคมันไปละก็ต้องปล่อยนะครับ อุ้ยเพื่อนตามได้ปะ อุ้ย ผม flick แล้วด้วยเด มา ตัวนี้คิวอ่ะทุกคนฝากต่อด้วยเพื่อนเลี้ยวมาคุงเลี้ยวมาคุงไม่รอด เขาเพิ่งตี dark กันไปเลยนะ คือถ้า roam ผมไปดิ มันไปอยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่ง อ๋อ คืออย่างนี้มันไม่ใช่นะที่หยิบแวนมาฟาร์มสู้กับยอนอ่ะ โอเค ผมผิดเองแหละที่ผมเดินซอยนะถ้าผมอ้อมเนี่ยมันก็จบละ ชีวิตเฮ้ย ต้องได้แล้วเพื่อน โอเคสวย ทำไงดีวะทุกคน จะไปเล่นบนมันก็ไปคนเดียวมันก็ไม่ไหวนะ ต้องไปอะครับเพราะว่ามันต้องไปกัน แต่คิดว่ารอบนี้น่าจะคนเดียวแล้วปะ ถ้าสองคนอีกก็ต้องตายไปครับ มันตีเลย เอา passive ครับเคลียร์ creep โอ้ไม่น่าได้ dark นะ ยิงเล่นนะครับ <laughs> เขาก็ไม่บ้าจี้เดินเข้ามากันนะ แล้ว เขาได้ object ด้วย ส่วนเราไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวผมเคลียร์กลางก่อนแล้วกัน จะได้เลือกได้นะว่าจะบวกหรือจะเอาป้อมแต่ตอนนี้เหมือนจะต้องบวกนะ เฮ้ยได้อยู่นะ โอเคโอ้โหไม่ได้ละลิเลียมาว่ะทุกคน โอเค เกมเงินผมก็นำนะ โอเคไม่ได้นะครับโอเคเราได้ขวาน slow มาละ จริงๆขวาน slow มันเป็น item ที่ต้องเอาไปฆ่าคนนะแต่ผมไม่รู้ว่า ทีมผมเนี่ยจะไปฆ่าคนกับผมหรือเปล่า หรือว่าเขาจะฟาร์ม <laughs> ถ้าเลือกที่จะฟาร์มที่ late game มันสู้ไม่ได้อะนะเพราะว่าเราไม่มีตัว late game เลยนะทุกคน เราจะไปสู้ยอนกับหยานยังไงดีกว่าตอนเนี้ย ถ้าเพื่อนไม่เล่นตอนนี้เพื่อนจะเล่นตอนไหนอะเพื่อน มันต้องเอาแล้วไหม คือผมก็พยายามเล่นให้อยู่นะ แบบ พยายามแบบจะหาเล่นอะจะไม่ฟาร์มอะเพื่อนก็แบบ เฮ้ยเพื่อนเริ่มแบบเข้าใจเราแล้วว่ะทุกคน แทงให้หน่อยดีนาย รู้งานไหมโอเค อย่างเงี้ยค่อยทำตัวน่ารักหน่อย เฮ้ย มาเด เราล่อซื้อให้แล้วนะ มันต้องได้แล้วไหม มันยังไม่ได้นะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้เจ็บ ไปไหนกันวะนะ ไล่ลิเลียโอเค ผมไปไม่ได้นะ ผมต้องรับกลางนะครับผม โอเคเรามารับคีปกันดีกว่า ถ้าผมไม่รับคีปอาจจะป้อมแตกได้นะครับ ต้องขมับแล้วไหมไม่ได้นะครับ สักตัว อ่ะจับไปเลยแทงก็ได้นาย ไป ตอนเนี้ยมันฆ่าใครก็ได้ ฆ่าหนึ่งคนเพื่อเราจะได้มีจำนวนคนที่มันมากกว่า แล้วเราก็จะได้เอาป้อม ถูกไหมเพื่อน หรือว่าไม่ถูกอีก เพื่อนบอกไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย มา มีโมจิอะไรก็ไม่รู้ ผมดัก แม่งผมแม่งเล่นเป็นแบบ เป็นตัวดักเลยตอนเนี้ย มาดิ เอามาดิลิเลีย เอาเองก็ได้ ฝากด้วยแล้วกัน เพื่อนไม่เอาเอาเอง เพื่อนไม่เอาก็เอาเองมันจะไปยากตรงไหนวะ บังเพื่อนสวย ดีมากเลยอะบังเรียวมะ ไม่ตายหรอก เนี่ยแค่เล่นกับเราอะนายมันก็จบแล้ว นายไปทำอะไรกัน เล่นกับเราดิเพื่อน ไม่ตีไม่ตีทุกคนเสียเวลาทุกคน แล้วป้อมดีกว่า หนทางสว่างเรามาแล้ว ทางสว่างแล้วครับผม ล่างนะ ได้ไหมวะเนี่ย โอ้ เฮ้ย มาดิฟอเรนติโน ถอยดีกว่าเพื่อน บีแจนมาแล้วเราไม่อยากโดนชนจริงๆนะ มังกรไหมหรือว่าไง ต้องงั้นดิ ต้องงั้นดิเรือม้าคุงเอา มีคนตายแต่ไม่เป็นไร คนเรามันก็ต้องมีพลาดกันได้นะครับ แต่ว่าพลาดบ่อยๆก็ไม่ดีนะ ต้องได้แล้วไหมล่ะ Ulti ตามเพื่อจะเอา passive วิ่งเร็วนะก็ไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าได้ลองได้พยายามนะครับผม ดาบแดงผมมาแล้วนะตอนนี้ คือแบบ damage ผมแบบล้นๆนะตอนนี้ damage เยอะมากนะ แต่ถ้าเพื่อนยังไม่เล่นด้วยนี่ก็ จะซึมๆหน่อย มุหลาดโดนไล่ว่ะ มันตีได้อยู่นะ เข้าข้อเต็มๆ ก็ลองลัดดูหน่อย ไม่ได้ว่ะทุกคน เอาแล้ว เอ้าตอนแรกกำลังยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> ไปไวจริงๆถ้าเกิดลำอยู่นี่ได้จับฟอร์เรนนะผมว่า แล้วงานเข้า เดี๋ยวมาล้มครับแล้วก็จะขึ้นครับผม ถ้าเกิดเขาคุมเกมตรงนี้ได้เขาดัน creep ได้เขาดัน creep ล่างเราสูงได้ ภาพที่เราจะได้ก๊อตนี่มันลิบหลี่มากๆเลยนะเพราะว่า เราจะต้องแบ่งคนเล่นน่ะ โอ้ยมันเอาปลาดุกมาชนผม ปลาดุกชนเขื่อน แบบเจ็บๆเลยครับ ตรงนี้ ขอเติมเลือดก่อนได้ไหมเพื่อน เพื่อนจะซัดแล้วครับ ช้าก่อนเลยสองเรามาแล้ว เดี๋ยวมาเราก็เกิดแล้วเพื่อน ปลาดุกมาอีกตัวหนึ่ง ช่วงนี้ปลาดุกอุยมันเยอะ ฟิกเอาเลย มา กูเปิดแม่งเองเลยมาดิ มาดิ กูเป็น carry ที่มันเปิดเองเลย ไม่ไหวแล้วเพื่อนแล้ว เรียบร้อย กูซึมครับตรงนี้ แล้วเพื่อนไล่ไป3ไม่ได้ยอนคีปไม่เอาแวนโกแวนการ์ดไม่เอาโอเคผมเคลียร์แวนการ์ดคนเดียว แล้วฟอร์เรนรอดไหม โอเคไม่รอดสวย เราซัดดากันแล้วครับผม พิมพ์บอกเพื่อนไปแล้วนะว่า fight ก่อนนะครับ เพราะว่าเรามี5คนเขามี4อุ้ยอีกกี้เล่นสวยอุ้ยเหลือมาแย่ง จำเลยว่ะเพื่อน เอายอนดิ เอายอนเนี่ยหัวขมำ ล้มลุกคุกคาน ก้มหน้างึกงึกตัวสันเข้าไป เอาปีแกนก้มหน้าด้วย อยู่ต่อหน้าแบบเทพเจ้าแวนก็ต้องก้มหน้ากันหน่อยนะ อยู่นี่เหรอ ก็นึกว่าพุ่มไหน ก็นึกว่าพุ่มไหน ไปเพื่อน เราไปจบเกมนี้กันดีกว่า มันมีแค่ใครเนี่ย มันมีแค่ลิเลียคนเดียว มันจะต่อกรกับเรายังไงวะเพื่อน ไอ้อย่างเดียวแล้วเกมนี้ผม <laughs> ไม่ไหวแล้ว อยากจบเกมนี้มากๆ GG ครับผมเกมนี้ ก็เป็นเกมที่ ดูวุ่นวายดีนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดู damage นะครับว่าเกมนี้เราจะทำไปเท่าไหร่ นะครับผมแล้วก็จะได้ MVP หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็แต้มไปที่ 1,400 นะครับสำหรับ COV ก็ MVP นะครับผมได้ เหรียญเงิน carry มานะครับ เกมนี้เราผมลืมบอกไปนะครับเรียวมานี่คือเรียวมาเม็ดส้มด้วยนะครับ อุ้ยแล้วเอาแล้วไง ฝั่งนู้นก็ลิเลียเม็ดส้มเหมือนกัน นะครับผมแล้วก็มียอนอันดับ 9 ของประเทศด้วยนะครับ ว้าวเราเจอแบบ ตัวตึงเลยนี่หว่า ก็ยังดีที่เราชนะกันมาได้นะครับและ damage ผมก็คือ30 เปอร์นะครับผม ก็มันก็จะประมาณนี้แหละทุกคนแวนอะ ถ้าเกิดเพื่อนเล่นกับแวนชงแวนเนี่ยยังไงแวนมันก็ได้ทำ damage นะครับ ถ้าเกิดแบบเพื่อนปล่อยทิ้งปล่อยขว้างแวนนะครับ แวนก็จะแบบไม่ออกภาพนี้นะครับแต่เพื่อนก็ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างผมอยู่นะแต่ว่าผมก็ ยังพอหาจังหวะเล่นด้วยตัวเองได้บางทีก็ flick เปิดดักเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำเองนะครับ มันก็ต้องอย่างนี้แหละทุกคนโซโล่มานะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับและใครที่ต้องการ support เนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ